Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ รายการ Money Plus ผลิตรายการโดยบริษัท ดี ซี Creation และผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ช่วงแรกเราคุยกับท่านดรวรพลจากกลต.นะครับ เรื่องของ Crowdfunding ทางเลือกนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นกิจการนะครับ ที่มีไอเดียแต่ว่าขาดเงินทุน ก็จะเป็นหนทางในการระดมทุนจากคนหมู่มากนะครับ เรื่อง crowdfunding ช่วงที่สองครับเป็นเรื่องภาพของอสังหาริมทรัพย์ประเภทอาคารชุดนะครับ และคำแนะนำสำหรับคนที่จะซื้อคอนโดมิเนียมเอาไว้เพื่อการลงทุน มาถึงช่วงนี้ครับ ช่วงที่สามของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ขอบคุณปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับ ล่าสุดครับ คุณเทวินวงศ์วานิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เข้ารับรางวัลการบริหารสู่ความเป็นเลิศ หรือ Thailand Quality Class ที คิว ซี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากหม่อมราชวงศ์ปรีดิยาธรเทวกุล รองนายกรัฐมนตรี ในโอกาสที่โครงการ เอส วัน ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทปตท.สผ.สยามจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.ได้รับรางวัลนี้ต่อเนื่องกันเป็นปีที่สองนะครับ ในพิธีมอบรางวัลคุณภาพแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ จัดขึ้นโดยสำนักงานรางวัลคุณภาพแห่งชาติ สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ ณ โรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพนะครับ ซึ่งการมอบรางวัลในครั้งนี้ ปตท.สผ.เป็นหนึ่งในสี่ บริษัทที่ได้รับรางวัลจากผู้สมัครทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด องค์กรนะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความทุ่มเทมุ่งมั่นของปตท.สผ.ในการปฏิบัติงานทางด้านสำรวจพัฒนาและผลิตปิโตรเลียมในโครงการ เอส วัน หรือแหล่งสิริกิติ์ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุดด้วย นอกจากนั้นนะครับคุณผู้ฟังครับ ปตท.สผ.ก็ยังคว้า สาม รางวัลยอดเยี่ยมจากงาน ไอ เอ เอ Awards for Listed Company สองพันสิบสี่ ด้วยนะครับ คุณเทวินวงศ์วานิชประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.สผ.รับรางวัล ซี อี โอ ยอดเยี่ยมเป็นปีที่สามติดต่อกันครับ คุณเพ็ญจันทร์จาริเกษม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ กลุ่มงานการเงินและการบัญชีปตท.สผ.รับรางวัล ซี เอฟ โอ ยอดเยี่ยมเป็นปีที่สี่นะครับ และก็คุณนุชอนงค์แสงแก้ว ผู้จัดการนักลงทุนสัมพันธ์ ปตท.สผ.
รับรางวัลเจ้าหน้าที่นักลงทุนสัมพันธ์ยอดเยี่ยมเป็นปีแรกสำหรับกลุ่มอุตสาหกรรมทรัพยากรนะครับงานนี้เนี่ยจัดโดยสมาคมนักวิเคราะห์การลงทุนนะครับมอบให้สำหรับผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพิจารณาจากความสามารถในการบริหารที่เป็นเลิศรวมถึงความรู้ความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมอย่างแท้จริงด้วยก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืนนะครับเอาละครับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติแวะกันไปบ้างหรือยังครับสำนักพิมพ์ Think Beyond ขอเชิญท่านนักอ่านเข้าร่วมงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม พร้อมสิทธิพิเศษ สาม ชั้นสำหรับคนรักหนังสือชั้นที่หนึ่งนะครับลดราคา สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชั้นที่สองนะครับสมุดโน้ตมูลค่า หกสิบเก้า บาทเมื่อซื้อหนังสือของทางสำนักพิมพ์ครบ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและชั้นที่สามรับแคชแบ็กคืนสูงสุด เจ็ดร้อย บาทนะครับพบกับบูธของสำนักพิมพ์ Think Beyond ได้ที่ บี ศูนย์ สอง โซน Plenary Hall นะครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสาม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับจำอ้าวสำนักพิมพ์ในเครือ Busy Day ภูมิใจนำเสนอหนังสือที่โดนใจเหล่ามนุษย์เงินเดือนที่สุดในเวลานี้กับเรียนเจ้านายที่เคารพเปิดตัวครั้งแรกในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ ยี่สิบหก มีนาถึง หก เมษายนนี้ที่บูธจำอ้าว พี สามสิบเจ็ด โซน ซี หนึ่ง ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับแต่ว่าช่วงนี้ครับเราจะไปติดตามควันหลงจากการประกาศรางวัลประจำปีนี้มีการประกาศรางวัลถึง เก้า รางวัลด้วยกันคุณผู้ฟังจะได้รู้ว่าแหมกองไหนเด่นกองไหนน่าสนใจเป็นอีกทางเลือกหนึ่งประกอบการตัดสินใจนะครับไปดูกองทุนเด่นๆนะครับในรอบปีที่ผ่านมาที่คว้ารางวัลจาก Morningstar Research ประเทศไทยผมเชิญครับคุณกิตติคุณธนรัตนพัฒนกิจนักวิเคราะห์กองทุนรวมจาก Morningstar Research ประเทศไทยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับคุณกิตติคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
อ่าวันนี้ขออนุญาตชวนคุยควันหลงนะครับของการประกาศรางวัล Morningstar Thailand Fund Award สองพันสิบห้า สักหน่อยนะครับ
ยินดีครับ
ปีล่าสุดที่ประกาศเนี่ยเห็นว่ามีไฮไลท์แตกต่างจากปีก่อนๆแล้วครับคุณกิตติคุณ
ครับ ก็มีความพิเศษเพิ่มขึ้นในปีนี้นะครับสำหรับรางวัล Morningstar Award ปี สองพันสิบห้า นะครับ ปีนี้เราจะติดต่อกันมาเป็นปีที่หกแล้ว
อืม
นะครับในเมืองไทย ทีนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราจะแจกเฉพาะกองทุนยอดเยี่ยม
ครับ
นะครับ แต่ปีนี้เราเพิ่มสองรางวัลพิเศษก็คือในส่วนของบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยม
อืม
รางวัลนี้เนี่ยเรามอบให้กับบริษัทจัดการกองทุนเลย
ครับ
นะครับ จะต่างกับรางวัลในอดีตที่เราแจกกันมา ซึ่งเราแจกให้กับกองทุน
ครับ
นะครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ละปีเนี่ยก็จะแจกประมาณเจ็ดรางวัลให้กับตัวกองทุนถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าปีนี้เพิ่มอีกสองก็เป็นเก้ารางวัลใช่ไหม
ถูกต้องครับ ปีนี้เรามีทั้งหมดเก้ารางวัล
สอง สองรางวัลที่เพิ่มให้กับตัวของบลจ.เลยถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
อ่าปีนี้ไฮไลท์ก็คือเพิ่มอีกสองรางวัลเป็นเก้ารางวัลนั่นเองนะครับทีนี้เกณฑ์ต่างๆในการที่จะให้รางวัล
ถูกครับ
กับกองทุนแต่ละประเภทเนี่ยใช้หลักเกณฑ์อะไร พอจะช่วยอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมสักหน่อยได้ไหมครับคุณกิตติคุณ
ยินดีครับสำหรับในส่วนของรางวัล Morningstar Award นะครับ อย่างที่เราบอกว่าปีนี้เราแยกเป็นสองกลุ่มรางวัลหลักๆนะครับ กลุ่มรางวัลแรกซึ่งเราแจกให้กับกองทุนยอดเยี่ยมเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมอธิบายหลักเกณฑ์คร่าวๆก็คือว่าเราดูผลตอบแทนระยะยาว
อืม
และดูทั้งในส่วนของความเสี่ยงที่เป็น risk ด้วย
ครับ
นะครับ ดูสอง factor หลัก เราเริ่มต้นที่ดูผลตอบแทนระยะยาวเนี่ยเราต้องดูที่ห้าปีเป็นหลัก ฉะนั้นกองทุนที่จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลเนี่ยจะต้องมีผลการดำเนินงานมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปี
ตั้งแต่ห้าปีขึ้นไป
ถูกต้องครับ
อ่า
ฉะนั้นแล้วเราก็มาดูในส่วนของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยง
ครับ
ซึ่งน้ำหนักเนี่ยมันจะไปในส่วนของผลตอบแทนเป็นหลักอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงอีกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่งเหตุผลที่ไปในส่วนของผลตอบแทนหรือว่า return ค่อนข้างเยอะเนี่ย เนื่องจากว่าเรามองว่าตัวนี้เป็นส่วนสุดท้ายที่นักลงทุนจะได้รับ
ครับ
ซึ่งก็เรา
สำคัญ
ถูกต้องครับสำคัญในความเสี่ยงเนี่ยก็ควรจะดูเป็นส่วนประกอบด้วย แต่อาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักเยอะเท่ากับผลตอบแทน
ครับ อันนี้คือเกณฑ์โดยรวมที่ใช้พิจารณากองทุนทั้งกองหุ้นทั้งกองตราสารหนี้และกองประเภทประหยัดภาษีใช้เกณฑ์เดียวกันทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วสำหรับอีกสองรางวัลพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาให้กับตัวบลจ.ล่ะ
บริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมนะครับ อีกสองรางวัลพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาในปีนี้เนี่ย
ครับ
เกณฑ์ก็ยังคงเน้นในเรื่องของผลตอบแทนและก็ความเสี่ยงเหมือนกัน
อืม
แล้วก็ดูระยะยาวห้าปีเหมือนกัน
ครับ
แต่ความแตกต่างจะอยู่ที่ว่าสำหรับรางวัลบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมเนี่ยเราจะไม่ได้ดูรายกองแล้ว
ครับ
ยกตัวอย่างสองรางวัลที่ปีนี้เรามีแจกกันเนี่ยครับก็คือบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศ
ครับ
กับบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนตราสารหนี้ภายในประเทศ
อืม
ความหมายก็คือว่าเราจะไปดูผลประกอบการหรือผลการดำเนินงานของกองทุนประเภทลงทุนหุ้นภายในประเทศของบลจ.นั้นๆ สมมุติว่าบลจ.
ครับ
เอ มีทั้งหมดห้ากองทุนเราก็จะไปนำผลตอบแทนของทั้งห้ากองทุนภายใต้นโยบายการลงทุนหุ้นภายในประเทศเนี่ยมาเฉลี่ยกัน
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ดูว่าเขาทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
แล้วก็มาบอกว่าบลจ.ไหนบริหารหุ้นภายในประเทศได้ดีที่สุดโดยเฉลี่ย
เป็นการชนะด้วยคะแนนเฉลี่ยรวมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ คือเราไม่ได้บอกว่าหนึ่งบลจ.เนี่ยอาจจะมีกองทุนโดดเด่นของเขาอยู่
อืม อืม
อยู่หนึ่งหรือสองกองทุน
ครับ
อีกสามกองทุนเขาอาจจะ performance ไม่ค่อยดี
อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยเราเอามาเฉลี่ยกันเนี่ย ก็จะทำให้เห็นภาพรวมว่าโดยรวมแล้วเนี่ยบริษัทจัดการกองทุนไหน มีความยอดเยี่ยมในการบริหารการลงทุน
ครับ
แต่ละนโยบาย
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นนี่คือเกณฑ์ที่ใช้ดูนะครับอ่าเป็นเกณฑ์ที่ใช้ดูทั้งการให้รางวัลการลงทุนหุ้นภายในประเทศและการลงทุนตราสารหนี้ภายในประเทศนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นี่เป็นสองรางวัลล่าสุดที่เพิ่มขึ้นมานะครับเอาละครับนี่คือหลักเกณฑ์โดยรวมในการพิจารณาของทาง
ถูกครับ
มอร์นิ่งสตาร์ รีเสิร์ช ประเทศไทยกับการมอบรางวัลนะครับ มอร์นิ่งสตาร์ ไทยแลนด์ ฟันด์ อวอร์ด สอง พันสิบห้า ประจำปีนี้นะครับ เราจะไปไล่เรียงรางวัลกันนะครับ ซึ่งปีนี้จะมีทั้งสิ้น เก้า รางวัล ขอไปที่รางวัลแรกก่อนเลยครับ คุณกิตติคุณครับ
ครับสำหรับรางวัลแรกนะครับ ในกลุ่มของที่เราเรียกว่าเป็น Category Award หรือว่าที่เราแจกให้กับกองทุนยอดเยี่ยมเนี่ยนั่นก็คือกองทุนหุ้นขนาดใหญ่
อืม
นะครับ ในกลุ่มหุ้น Large Cap นั่นเองก็คือกองทุนที่เน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่
ครับ
นะครับ ปีนี้เนี่ยรางวัลตกเป็นของบลจ.วันก็คือ วัน เอ เอ็ม Set ห้าสิบ
อืม กองทุนเปิด
นะครับ
วัน เอ เอ็ม Set ห้าสิบ นะครับ
ถูกต้องครับ
เป็นกองที่ได้รางวัลในประเภทกองทุนหุ้นขนาดใหญ่นะครับ
ถูกครับ
จุดเด่นของกองนี้เป็นยังไงครับ
จุดเด่นของกองนี้ก็คือว่าเขาเน้นลงทุนเพียงแค่หุ้นประมาณ ยี่สิบ ตัวถึงสามสิบ
อืม
ตัวเท่านั้นเอง ฟังชื่อเนี่ยเหมือนจะเป็น passive fund หรือว่า index fund
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเลือกบริหารเลือกหุ้นภายในดัชนี เซ็ต ห้าสิบ เท่านั้นเอง
ครับ
ก็เป็นกอง active
อืม
นะครับ แล้วผลตอบแทนเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับที่สูงมาก
ครับ
ตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
โดดเด่นเลยใช่ไหมฮะ
โดดเด่นเลยครับ ผลตอบแทนเนี่ยได้ ยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้โห เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ
ยี่สิบสองจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ครับ
นะครับ นี่เป็นรางวัลแรกนะครับ ประเภทกองทุนหุ้นขนาดใหญ่ได้แก่ กองทุนเปิดวัน เอ เอ็ม Set ห้าสิบ นะครับ ของบลจ.วันนะครับ เอาละครับ ขยับมาถึงรางวัลที่สองครับ คุณกิตติคุณครับ
สำหรับรางวัลที่สองเนี่ยก็เป็นกลุ่มเราเรียกว่าเป็นกลุ่ม Equity Small Mid Cap
อืม
ก็คือลงทุนในหุ้นขนาดกลางและเล็ก
ครับ
รางวัลตกเป็นของบลจ. อบดีนนะครับโดยกองทุนเปิด
อืม
Aberdeen Small Cap
กองทุนเปิด Aberdeen Small Cap นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ถูกครับ
กองนี้เนี่ยสามารถคว้ารางวัลนี้ สาม ปีซ้อนๆเลยหรือเปล่าครับ
ถูกครับ Aberdeen Small Cap เนี่ยถือเป็นกองเด่นของบลจ. อบดีนเลยนะครับได้รางวัล
อืม
Morning Star Award เนี่ยติดต่อกันเป็นปีที่สามแล้ว
ครับ จุดเด่นของกองทุนเปิด Aberdeen Small Cap นะครับ แชมป์ประเภทกองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็ก สาม ปีซ้อนๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างครับ คุณกิติคุณ
สำหรับจุดเด่นของกองทุนเปิด Aberdeen Small Cap เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ที่วิธีการลงทุนที่เขาจะเน้นลงทุนในหุ้นบริษัทจดทะเบียนที่มีมูลค่า Market Cap เนี่ยไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาท
ครับ
ต้องบอกว่าเขาเน้นหุ้นขนาดกลางและเล็กจริงๆ
อืม
ไม่ได้ไปแตะหุ้นขนาดใหญ่เลย
ครับ
นะครับ ฉะนั้นเนี่ยการทำการบ้านการทำ Company Visit เนี่ยจะเป็นหลักการสำคัญเลยในการเลือกหุ้นของบลจ.
ครับ
Aberdeen
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือในส่วนของผลตอบแทน
อืม
กองทุนนี้ทำผลตอบแทนได้โดดเด่นตลอด ห้า ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเลย
ครับ
นะครับ เฉลี่ยเนี่ยได้ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
โอ้โห ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลย
อันนี้เฉลี่ยนะ
ถูกครับ
โอ้สูงมากนะครับ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ
ถูกต้อง
เฉลี่ย ห้า ปีนะครับ เกือบเกือบยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ถูกครับ
ต่อปีสำหรับกองนี้นะครับ กองทุนเปิด Aberdeen Small Cap นะครับ แชมป์ สาม ปีซ้อนของกองทุนหุ้นประเภทขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับ เห็นคุณกรวุฒิบอกว่ากองเนี้ยเขาใช้สไตล์การเลือกหุ้นแบบ bottom up นะครับ เรียกไปที่ตัวหุ้นเป็นหลักก่อน แล้วก็ที่บอกว่ากลางเล็กเนี่ยทั้งหมดเนี่ยหุ้นที่เลือกลงทุนในกองนี้อยู่ในเซ็ตนะครับ ไม่มีใน เอ็ม เอ ไอ นะครับ ล่าสุดตรวจสอบไปที่ Aberdeen นะครับ อ่านี่เป็นรางวัลที่สองนะครับเอาละครับขยับไปถึงรางวัลที่สามครับคุณกิตติคุณ
ครับสำหรับรางวัลที่สามเนี่ยเป็นกลุ่มกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ซึ่งชื่อรางวัลก็คือว่า Mid to Long Term Bond
อืม
นะครับ ลงทุนในตราสารหนี้ระยะกลางและยาว
ครับ
ซึ่งรางวัลในปีนี้ตกเป็นของกองทุนเปิดเคตราสารหนี้
อืม
นะครับ
กองทุนเปิดเคตราสารหนี้ของบลจ.กสิกรไทยนะครับ
ถูกต้องครับ
เด่นตรงไหนครับกองนี้
กองนี้เนี่ยต้องบอกว่าเคยได้รับรางวัล Morning Star Award ไปแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อตอนปี
อืม
สองพันสิบเอ็ด
ครับ
แล้วก็กลับมาทำผลงานได้ดีครั้งหนึ่ง
อืม
ทำให้ได้รับรางวัลในปีนี้ จุดเด่นเนี่ยผลตอบแทนครับ ผลตอบแทนเนี่ยปีที่แล้วทำได้สูงมากจริงๆ อยู่ที่
ครับ
ห้าจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ห้าจุดเจ็ดเจ็ด สำหรับกองตราสารหนี้ระยะกลางและยาวถือว่าสูงนะครับ
ลงทุนในตราสารหนี้นะครับ สูงมากครับสำหรับอัตราดอกเบี้ยในปัจจุบันด้วยนะครับต้องบอกว่ากองนี้ทำผลตอบแทนได้ดี
ครับ
เอาชนะค่าเฉลี่ยของกลุ่มได้ทุกปีเลยนะครับจุดเด่นอีกส่วนหนึ่งก็คือเขามี
แน่
core port core port เนี่ยจะเป็นลักษณะของ passive
ครับ
แล้วก็จะมีการทำ active
อืม
นะครับแล้วก็ใช้ทั้ง
ครับ
top down approach นะครับมองภาพเศรษฐกิจโดยรวม
อืม ครับ
นะครับ แล้วค่อยๆเจาะลงมาที่ประเทศ
ครับ
แล้วก็ไปเลือกหาสินทรัพย์ที่มันถูก
อืม
นะครับแล้วก็มีการปรับในส่วนของค่าเฉลี่ยอายุของ
ครับ
portfolio การลงทุน
ครับ
อยู่ตลอดเวลา
นี่เป็นรางวัลที่สามนะครับประเภทกองทุนตราสารหนี้ระยะกลางระยะยาวได้แก่กองทุนเปิดเคตราสารหนี้ของบลจ.กสิกรไทยได้รางวัลนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับเอาละครับต้องขยับไปถึงรางวัลที่สี่แล้วครับคุณกิติคุณ
ถูกต้องครับ ครับสำหรับรางวัลที่สี่ยังอยู่ในหมวดตราสารหนี้อยู่นะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาดูในส่วนของตราสารหนี้ระยะสั้นหรือ Short Term Bond
ครับ
กองทุนที่ได้รับรางวัลในปีนี้คือกองทุนเปิดเอกตราสารหนี้คืนกำไร
อืม
นะครับของบลจ.วัน
ครับกองนี้เด่นยังไงครับ
กองนี้เนี่ยอยู่ที่เรื่องของความเสี่ยง ผลตอบแทนอาจจะไม่ได้สูงมากอยู่ในกลุ่มที่เอาชนะค่าเฉลี่ยของกลุ่มได้ทุกๆปี
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าจุดเด่นเนี่ยอยู่ที่ในเรื่องของความเสี่ยง
อืม
ซึ่งไม่ได้สูงมาก
ครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับกองทุนอื่นในกลุ่ม พอเราดูทั้งผลตอบแทนและความเสี่ยงแล้วเนี่ยทำให้กองทุนนี้เนี่ยโดดเด่นกว่ากองทุนอื่นๆ
นะครับนี่เป็นรางวัลที่สี่แล้วนะครับในประเภทกองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นได้แก่กองทุนเปิดเอกตราสารหนี้คืนกำไรจากบลจ.วันนะครับผ่านไปแล้วครึ่งทางสี่รางวัลนะครับต่อไปขยับไปถึงประเภทกองทุนประหยัดภาษีนะครับจะมีทั้งสิ้นเนี่ยทั้งหมดสามรางวัลใช่ไหมครับ
ถูกครับ
จะมีอะไรบ้างครับเชิญเลยครับ
เริ่มต้นที่ แอล ที เอฟ นะครับ เชื่อว่าผู้ลงทุนหลายคนก็คุ้นเคยแล้วก็ลงทุนอยู่เป็นประจำ
อืม
กองทุน แอล ที เอฟ ยอดเยี่ยมประจำปีนี้ตกเป็นของกองทุนเปิดอเบอร์ดีนหุ้นระยะยาว
กองทุนเปิดอเบอร์ดีนหุ้นระยะยาวจากบลจ.อเบอร์ดีนใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
กองนี้เด่นตรงไหนครับคุณกิตติคุณ
กองนี้เนี่ยต้องบอกว่าเด่นในส่วนของการควบคุมความเสี่ยง
อืม
นะผลตอบแทนเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเหมือนกอง Aberdeen Small Cap
ครับ
นะครับ หรือเมื่อเปรียบเทียบกับในส่วนของ แอล ที เอฟ ของที่อื่น
อืม
แต่ต้องบอกว่าการควบคุมความเสี่ยงที่ดีเนี่ย แล้วก็การเอาชนะค่าเฉลี่ยของกลุ่มในส่วนของผลตอบแทนได้ในทุกๆปีเนี่ย
ครับ
มันสะท้อนถึงความสม่ำเสมอในการบริหาร
อืม
กองทุนที่ดี
นี่ก็เป็นรางวัลที่ได้จากประเภทกองทุนหุ้นระยะยาวนะครับกองประเภท แอล ที เอฟ ได้แก่ กองทุนเปิดอบดีนหุ้นระยะยาวนะครับ ผลงานดีด้วยใช่ไหมครับ
ผลงานดีครับ ชนะค่าเฉลี่ยของกลุ่ม
อ่านะครับ เอาละครับ ขยับไปถึงรางวัลที่หกแล้วครับ คุณกิติคุณครับ
รางวัลที่หกเป็นในส่วนของ อาร์ เอ็ม เอฟ กันบ้างนะครับ
ครับ
ก็คือในส่วนของนโยบายที่เน้นลงทุนในหุ้น
อืม
กองทุนที่ได้รับรางวัลในปีนี้ก็คือกองทุนเปิด Aberdeen Smart Capital เพื่อการเลี้ยงชีพเช่นเดียวกัน
อบดีนอีกแล้วล่ะครับ
ถูกต้องครับ
<laughs> รางวัลที่หกนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทหุ้นนะครับ กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพประเภทตราสารแห่งทุนได้แก่ กองทุนเปิดอบดีน Smart Capital เพื่อการเลี้ยงชีพจากบลจ.อบดีนนะครับ กองนี้เด่นตรงไหนครับ
กองนี้เนี่ยจุดเด่นอยู่ที่วิธีการเลือกหุ้นอย่างที่เมื่อกี้คุณยุทธนาเล่าให้ฟังว่าบลจ.อบดีนมีวิธีการลงทุนเลือกหุ้นแบบ
อืม ครับ
bottom up
อืม
นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นในการเลือกหุ้นของตัวเองว่าทำการศึกษาบริษัทมาเป็นอย่างดี
ครับ
จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะไม่เปลี่ยน portfolio ในการลงทุนบ่อย
อืมอืม
หมายความว่าจะไม่ค่อยมีการเทรดหุ้นสักเท่าไหร่
ครับ
ส่วนหนึ่งที่จะเป็นข้อได้เปรียบก็คือค่าธรรมเนียมที่จะเกิดขึ้นก็จะน้อยลง
ครับ
แล้วก็เมื่อเขามั่นใจทำการศึกษาอย่างดีแล้วเนี่ยเวลาลงทุนก็จะได้ผลตอบแทนที่ดี
เอาละครับ ต้องขยับไปที่รางวัลที่เจ็ดด่วนจีเลยครับ คุณเกียรติคุณ
รางวัลที่เจ็ดสำหรับกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ แต่อันนี้เป็นนโยบายที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้
ครับ
นะครับ กองทุนที่ได้รับรางวัลก็คือกองทุนเปิดธนาชาติตราสารหนี้เพื่อการเลี้ยงชีพ
รางวัลที่เจ็ดครับ เป็นประเภทกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ อาร์ เอ็ม เอฟ ประเภทตราสารหนี้นะครับ ได้แก่กองทุนเปิดธนชาติตราสารหนี้เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ จุดเด่นอยู่ตรงไหนครับ
ผลตอบแทนแน่นอนครับ ชัดเจนมากๆ ตลอดระยะเวลา
อืม
ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ผลตอบแทน สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขณะที่ค่าเฉลี่ยของกลุ่มเนี่ยได้แค่
อืม
สองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเอง
ครับ
ครับ
นะโดดเด่นเรื่องผลตอบแทนและก็ความเสี่ยงด้วยนะครับ กองทุนเปิดธนชาติตราสารหนี้เพื่อการเลี้ยงชีพนะครับ แชมป์ประเภท อาร์ เอ็ม เอฟ ตราสารหนี้นะครับ เอาละครับ ต้องขยับไปถึงอีกสองรางวัลสุดท้ายนะครับ ที่ให้กับตัวบลจ.โดยตรงใช่ไหมครับ คุณกิติคุณ
ถูกต้องครับสองรางวัลสุดท้ายที่เราแจกเพิ่มในปีนี้นะครับ
ครับ
รางวัลแรกเนี่ยก็คือ Best Fund House ในส่วนของ Domestic Equity หรือบลจ.ยอดเยี่ยมที่มีการลงทุนในตราสารทุนภายในประเทศ
ครับ
ตกเป็นของบลจ.บัวหลวงครับ ปีนี้
อืม โอ้โห บลจ.บัวหลวงนะครับ รางวัลประเภทบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยม
บลจ.บัวหลวงครับ
ประเภทการลงทุนหุ้นภายในประเทศได้แก่ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงนะครับ โดดเด่นยังไงถึงคว้ารางวัลนี้ไปครับ
อย่างที่บอกก็คือว่าบลจ.บัวหลวงเนี่ยมีกองทุนหุ้นนะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ด กองทุน
อืม
ต้องบอกว่าทำผลตอบแทนได้เฉลี่ยแล้วเนี่ยดีแทบจะทุกกองทุนเลย
ครับ
แล้วก็มีวิธีการลงทุนมีหลักเกณฑ์คัดสรรหุ้นเนี่ยเป็นสไตล์ bottom up เหมือนกัน แล้วก็เขามีนโยบายหรือว่าเป็น philosophy ในการเทรดว่า good stock บวก good trade เนี่ยเท่ากับ good performance
อ๋อ
นะครับ คือหมายถึงเขาเลือกหุ้นที่ดีด้วย
ครับ
แล้วก็มีเลือกจังหวะในการลงทุนที่ดีด้วย ก็จะเป็นที่มาของการที่ได้ผลตอบแทนในการลงทุนที่ดี
โอ้นึกถึงหน้าพี่ตู่ยิ้มแฉ่งเลยนะ
นะครับ ครับผม
<laughs> เอาละครับไปถึงรางวัลสุดท้ายแล้วครับเชิญครับคุณกิติคุณรางวัลที่เก้าครับ
สำหรับ รางวัลสุดท้ายก็คือเป็น Best Fund House นะครับ หรือบลจ.ยอดเยี่ยมในส่วนของการลงทุนตราสารหนี้ภายในประเทศ
ครับ
ได้แก่บลจ.ธนชาติครับ
รางวัลบริษัทจัดการกองทุนยอดเยี่ยมประเภทการลงทุนตราสารหนี้ภายในประเทศได้แก่บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนธนชาตินะครับจุดเด่นตรงไหนถึงคว้ารางวัลนี้ไปครับ
จุดเด่นของบลจ.ธนชาติเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคงคุ้นเคยในส่วนของผลตอบแทนที่ดีในส่วนของตราสารหนี้มาโดยตลอด ต้องบอกว่า สี่ กองทุนของบลจ.ธนชาติที่บริหารนโยบายตราสารหนี้ภายในประเทศเนี่ย
อืม ครับ
ทำผลตอบแทนได้ชนะคู่แข่งทุกกองเลย
อือหือ
นะครับ ต้องบอกว่าโดดเด่นจริงๆสำหรับบลจ.ธนชาติในส่วนของการลงทุนตราสารหนี้ภายในประเทศ
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับทุกบลจ.ทุกกองทุนนะครับที่คว้ารางวัลไปในครั้งนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบลจ.หรือกองทุนที่ยังไม่ได้ให้มีกำลังใจนะครับสร้างผลตอบแทนที่ดีในปีต่อๆไปมีโอกาสลุ้นนะครับท้ายสุดจริงๆครับคุณกิตติคุณครับที่มีการประกาศรางวัลมาเนี่ยต้องการจะส่งสัญญาณอะไรไปให้กับผู้ลงทุนหรือเปล่าว่าเนี่ยนะกองที่คว้ารางวัล Morning Star Award เนี่ยแสดงว่าเข้าไปลงทุนได้เลยหรือเปล่าครับคุณกิตติคุณ
สำหรับวัตถุประสงค์จริงๆของรางวัล Morningstar Award นะครับ เราอยากจะเชิดชูเกียรติให้กับบลจ.หรือกับกองทุนที่ทำผลงานได้ดี อาจจะไม่ได้เป็นสัญญาณให้เราเข้าไปซื้อนะครับ แต่ก็เป็นการบ่งบอกว่าเขาเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าคู่แข่ง
อืม อืม
นะครับ ในอดีตที่ผ่านมา อยากให้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ว่าเราดูรางวัลแล้ว เราอาจจะเข้าไปคุยเพิ่มเติม
อืม
กับทางกองทุนที่เขาได้รับรางวัลหรือทางผู้บริหารกองทุนเพื่อเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาประกอบการตัดสินใจ
ครับ ครับเป็นการชี้ช่องเพื่อให้ไปคุยรายละเอียดและไปทำการบ้านต่อก่อนตัดสินใจลงทุนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ในเว็บไซต์ของ Morningstar มีอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ลงทุนที่สนใจกองทุนประเภทกองทุนรวมต่างๆบ้างครับ
สำหรับเว็บไซต์ morningstar thailand dot com นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรามีข้อมูลทุกบลจ.ทุกกองทุน แล้วก็มีข้อมูลในส่วนของผลตอบแทนนะครับ ข้อมูลในส่วนของวิธีการซื้อวิธีการขาย พอร์ตโฟลิโอการลงทุนของกองทุนนะครับ
อืม
ข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลฟรีทั้งหมดเลย
ครับ
และมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นนักลงทุนสามารถเข้ามาใช้งานได้ฟรีนะครับ
ครับ
แล้วก็ลองทำการวิเคราะห์หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนไปลงทุนนะครับ
ครับเป็นของดีและฟรีด้วยที่เว็บไซต์ Morningstar Research ประเทศไทยนะครับเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยคุณกิติคุณเรียนเชิญนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับคุณกิติคุณครับ
ขอบคุณครับคุณยุทธนาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณกิตติคุณธนรัตนพัฒนกิจนักวิเคราะห์กองทุนรวมบริษัท มอร์นิ่งสตาร์ รีเสิร์ช ประเทศไทยมาคุยให้เราฟังถึงควันหลงจากการมอบรางวัลนะครับปีล่าสุดที่ผ่านมาแล้วก็มีตัวอย่างกองทุนเด่นๆด้วยให้คุณผู้ฟังเอาไปทำการบ้านเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเอาละครับเราคงต้องพักกันอีกครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมกันต่อครับ
Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออม ดำเนินรายการโดย ยุทธนากระบวนแสง
โดยบริษัทไทยเรนท์อาคาร หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จำกัด เช่ารถโทรเลยนะ ศูนย์สอง เจ็ดสามเจ็ด แปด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  บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน